สวัสดีครับสวัสดี FC สารพัดถ่ายทุกท่านครับผมวันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับ ที่ว่าจะมาปูกระเบื้องพื้นบ้านหลังนี้นะครับ กระเบื้องพื้นบ้านหลังนี้จะใช้เป็นกระเบื้อง 60 คูณ 60 นะครับ เป็นกระเบื้อง ลายหินอ่อนสีขาวครับ คือตอนนี้กระเบื้องอยู่ด้านหลังครับ ก่อนที่เราจะมาปูเราก็มาทำความสะอาด แถวนี้ให้เป็นเรียบร้อยทำความสะอาดเสร็จปุ๊บเราก็จะมาเริ่มถ่ายระดับกันครับ การถ่ายระดับ เอาอะไรถ่ายใช้อะไรถ่าย เดี๋ยวมาดูครับ ผมมี เทคโนโลยีใหม่มา ใช้ครับ ผมไม่ใช้เป็นสายยางแล้วใช้สายยางมันเป็นไอ้ลุงตุงนางการถ่ายระดับมันต้องเดินรอบ อันนี้เนี่ยผมใช้เลเซอร์ตัวเดียว เนี่ยครับเลเซอร์ตัวนี้คือตอนนี้เขาใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองกันหมดแล้วครับ ราคาก็ไม่แพงครับ ผมซื้อมาถูกๆ600-700ก็ใช้งานได้ปกติครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าวันนี้ผม ไล่ระดับพื้นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ในการไล่ระดับพื้น ผมจะมาไล่ระดับพื้นจาก ที่ที่มันสูงที่สุด คือผมเปิดเลเซอร์ตรงนี้ปุ๊บผมจะหมุนหาว่าตรงไหนมันสูงที่สุด พอรู้ปุ๊บสูงที่สุดผมก็จะมาวัดนะครับ อันนี้คือวิธีของผมนะครับ ผมจะมาวัด แรกๆพลาดไม่ได้เลยคือวงกบครับ บานประตูของเราเนี่ย มันจะใช้อยู่2 เมตรนะครับ2 เมตรเราก็วัดมา2 เมตรก่อน2 เมตร 1 เซนผมเผื่อไว้ครึ่งเซนนึงครับ2 เมตร 1 เซน หรือจะเอา2 เมตรเลยก็ได้เผื่อใสล่างใสบน พอวัดได้ปุ๊บผมก็จะมาติ๊กไว้อย่างนี้ครับติ๊กไว้ติ๊กไว้ทีนี้ผมจะไปตั้งเลเซอร์ตั้งเลเซอร์ขึ้นมา ตอนนี้คือผมถ่ายไว้แล้ว แต่ผมทำเป็น นั่นให้ดูทำเป็นเรื่องเป็นราวให้ดูนะครับ คือผมถ่ายไปแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมวัดจากนี้ขึ้นมา ตอนนี้ผมใช้ไป2 เมตร 1 เซนนะครับ ผมเผื่อไว้นิดๆเผื่อขึ้นขึ้นลงลง คือรู้แล้วตรงนี้มันสูง ผมก็จะไล่ ไล่ยิง ต่อมาผมก็จะยิงเข้าไปในห้อง ยิงเข้าไปในห้องปุ๊บผมก็มาติ๊กในห้องตากล้องมาดูครับ <coughs> เลเซอร์มันจะเข้าได้หมดทุกซอกทุกซอยเลย มันง่ายก็คือเลเซอร์แบบนี้แหละ มันยิงเข้าทุกซอกทุกซอยคือเราก็เข้ามาติ๊กไว้ ติ๊กไว้นะครับ พอติ๊กไว้ทีนี้ปุ๊บเราวัดจากตรงนี้ลงไปหา2 เมตรที่เราแทงของวงกบ ตอนผมวัดได้ 11 เซนผมก็มาวัดตรงนี้ลง 11 เซน เหมือนกัน เนี่ย วัดตรงนี้ลง 11 เซน เนี่ยครับ มันก็จะมีที่หนาบ้างบางบ้างนะ 11 เซน 11 เซน พอวัดตรงนี้ได้ปุ๊บ การเราย้ายเลเซอร์เข้าห้องง่ายๆครับ คือเราติ๊กไว้ทุกห้องแล้ว ทีนี้เราก็ย้ายเลเซอร์เข้าไปเลย นี่นะครับ ตอนนี้เราก็ได้ย้ายเลเซอร์เข้ามาในห้องเป็นเรียบร้อย ทีนี้เราย้ายเข้ามาปุ๊บ ผมก็จะทำเลเซอร์นี้ให้มันได้กับระดับที่ผมยิงเข้ามาเดี๋ยวลองเปิดดู เราให้น้ำมันนิ่งแบบนี้นะครับ ตรงกันเป๊ะ เวลาถ้าตรงนี้มันไม่ตรงเราก็สามารถหนุนขึ้นได้นะครับ พอมันตรงกันปุ๊บเราก็หาเลยทีนี้ เดี๋ยวเรามาเอามุมนี้ก่อนด้วย เลเซอร์ตัวนี้มันดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้ามันระดับมันไม่ตรงกัน มันจะร้อง ติ๊ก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  ถ้ามันตรงกันอย่างนี้มันจะเงียบนะครับ ติ๊กมาเลย แล้วก็หมุนไปเรื่อยครับ องศามันหมุนได้ องศาหมุนได้รอบ คือตัวนี้ผมซื้อมาในราคาถูก มันเลยไม่มีสี่เส้นครบนะครับ มันมีแค่สองเส้น แนวตั้งกับแนวนอน จริงๆ ทุกวันนี้มันมีเยอะครับ สี่เส้นรอบเลย เราเปิดทีเดียวเราเอาได้ทั่วบ้านเลย แต่ของผม ผมซื้อมา ไม่ได้ซื้อตัวนั้นมา ตัวนั้นราคามันค่อนข้างสูงครับ พันกว่า อันนี้ผมแค่ซื้อมา แรกๆ ผมก็ซื้อมาลองก่อน พอจริงๆ โอ้ มันใช้ได้ ถ้าได้ซื้อตัวใหม่อีก ผมก็จะซื้อตัวสี่เส้นให้ครบ อ่ะ ตอนนี้หาระดับในห้องก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะไปเจอกันในการหาฉากแล้วกันนะครับ ไปครับ
เดี๋ยว ปีใหม่แล้วนะ
เอาครับ ตอนนี้ก็เข้ามาสู่ขั้นตอนการหาฉาก เตรียมพร้อมที่จะปูกระเบื้องแล้วนะครับ คือการหาฉากของผมก็คือ ผมจะ วัดจากขอบ ประตูอลูมิเนียมที่จะเทียมไว้ ผมจะวัดเข้ามาเผื่อคิ้ว ผมเผื่อคิ้วไว้ คิ้วน่าจะเป็นคิ้วสเตนเลส สเตนเลสผมเว้นไว้ประมาณเซนครึ่งนะครับ วัดเข้ามาสองฝั่งเซนครึ่ง ผมก็จะขึงเอ็นตรงนี้ ขึงเอ็นตรงนี้แล้วก็ ในส่วนของผมผมจะช่วงประตูผมจะวัดแบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งของประตูสองฝั่งนะครับ นี่ แบ่งครึ่งของประตูสองฝั่งเมตร40เมตร40ประตูที่2เมตร80ครับ วัดแบ่งครึ่งศูนย์กลางเดี๋ยวผมก็จะเอาตะปูมาตี นะครับ ในการหาฉาก ผมจะหาฉากจากประตู ปูเข้าไป ทุกที่ผมจะทำเหมือนกันครับ ผมจะทำเหมือนกันแบบนี้ทุกที่ครับ แบ่งครึ่งกลาง ส่วนซ้ายขวาคือ ผมจะพยายามให้โยนเศษของกระเบื้องเนี่ยไปไว้ผนังสองฝั่ง โยนเศษออกไว้สองฝั่ง โยนซ้ายโยนขวาคือ ถ้าไม่งั้นมัน ถ้าไม่โยนเศษไปทางนู้น ถ้าเกิดแผ่นไม่ถึงมันมีเศษเล็กเศษน้อยเราต้องใส่ ถ้าเราโยนไปแบบนี้อาจจะไม่มีเศษน้อยก็ได้ หรืออาจจะมี ก็ได้นะครับ เป็นได้สองอย่างครับ อ่ะเดี๋ยว มาต่อปัญหาฉากกันครับ การหาฉากนะครับ ถ้าเราใช้กระเบื้องตัวไหนปู เราต้องใช้กระเบื้องตัวนั้นหาฉากครับ เดี๋ยวเรากระเบื้องมาหาฉากนะครับ
อ่ะ ตื่นมาเอามา
การหาฉากผมจะใช้ฉากข้างหน้านี้เป็นเกณฑ์นะครับ ส่วนตัวนี้ใช้เป็นตัว ดึง หาฉากข้างครับ อันนี้หาฉากหน้า ถ้าเราดูว่าฉากหน้ามันได้แล้ว ทีนี้เราก็ต้องดึง ฉากหลังครับ สอไปไหนวะ
รอซื้อกัน
เราก็ต้องใช้คนอีกคนหนึ่งเพื่อดูกับเรื่องดูเป็นตรงนั้นให้นะครับ เอาอย่าง
ง่าย เออ
เอานะ
อืม ได้ปะ
โอเคครับ ตอนหาฉากก็คือเสร็จเป็นอันเรียบร้อยการหาฉากทีนี้เราก็จะขึงเส้นนี้อีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นแนวปูของเรานะครับ ดึงยาวเลย ไป ไป อีก เยอะๆเยอะเกินกลับเข้ามา ถอยเข้า กลับเข้าไป อีก เอาติ๊กไว้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็คือเราก็จะพร้อมปูแล้วล่ะครับ พร้อมปู ก่อนเราไปปูก็ ต้องมีอีกต้องผสมปูนนะครับ เดี๋ยวไปผสมปูนลุยกันเลยครับที่นี่ นี่ครับ หาฉากง่ายๆครับ หาฉากง่ายๆครับ แค่ขึงเอ็นหน้า ขึงเอ็นตัวเส้นข้างหน้าบันไดให้ได้นะครับ เนี่ยครับ ขึงเอ็นให้ได้ แล้วก็หาฉากตรงนี้ให้ได้นะครับ เห็นไหม เอ็นเป็นเอ็นขาวด้วยนะ อาจจะมองไม่เห็น เนี่ยครับ ถ้าเราใช้กระเบื้องตัวไหนปู เราต้องใช้กระเบื้องตัวนั้นนะครับ หาฉากมันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ การหาฉากก็เรียบร้อยแล้วครับ ไปสู่ขั้นตอนการปูกันเลยครับ